ก็ขายฝักขามเทศก็ได้อยู่หมื่น 20,000 30,000แต่ละปี
แต่ละปีเลยครับ
แม่นมันเป็นตามฤดูกาลเนาะ
ครับผม
แล้วพอถ้าขายขามเทศฝักหมดก็ขายตอนจริง
ตอนจริงว่า
สวัสดีจ้าพี่น้อง สวัสดีทุกคนพี่น้องทั้งหลายมื้อนี้แม่โบต้ามาเล่นสวนมะขามเทศของคุณยายถาพาลุย สมคำเล่าลือเพิ่นซาว่าสวนนี่ดังคักอยู่พยัคฆ์น้ำมหาบ่เป็นน้ำมหาสิมาตะโดดแล้วบ่ได้มาจักเทีย <laughs> ไปเบิ่งบักขามเทศแล้วก็พบกับคุณครูนะคะ คุณยายแต่คุณยายยังสวยก็เลยอยากเห็นแต่คุณครูเบิ่งมะขามเทศเพิ่นเด้อพี่น้องงามงามเดี๋ยวมาบอกกับคุณยายกับคุณครู คุณครูคนสวยทำสวนจังใดหนาขาวขาวพี่น้องมาเบิ่งคุณครูเด้อเอาคุณครูสวัสดีค่ะ
อ๋อสวัสดีค่ะ คุณยายถาพาลุยสวนนะคะ
<laughs>
อยู่อำเภอพยัคฆ์ค่ะอยู่จังหวัดมหาสารคามอำเภอพยัคฆ์บ้านโนนม่วงเด้อค่ะพิกัดบ้านโนนม่วงตำบลราชเจริญ
จ้ะ ค่ะ บ้านโนนม่วง ค่ะตำบลราช
มื้อนี้ว่าสิมาเว้าเรื่องการห่อบักขามเทศ
เนาะจ้ะ
ด้วยถุงพลาสติกของฟังให้เบิ่ง
ค่ะแม่บุตาสิบ่ค่อยสาระใดปานใดเอาคุณครูอธิบายได้เลยค่ะ
เอาห่อนี่เนาะ
เบิ่ง ค่ะ
ห่อบักขามเทศนี่
อืม
ตะอ้วนเป็นผ้าเห็ดแบบนี้เอามือสวมเข้าไปแต่ว่าตัดตรงนี้ก่อน
เคล็ดลับเนาะ
ตัดถุงให้มันรวมกัน
ถุงให้มันรวงกันก่อน
แล้วก็เอามือเข้าไป
จ้ะ
เอามือเข้าไปจับไอ้หน่วยมันนี่
มานะหนูจะซูมให้ดู
จับหน่วยมันบาดกะ พอได้จับแล้วปุ๊บก็เอากัดขวนมันกัด พ่วงมัน
บ่ล่วงบ่ต้องได้ใส่แม็กยาก
นั่น มันอยู่บ่ต้องได้ไก่แม็กไก่หยัง
อืม
อันนี้วิธีหนึ่งนะคะวิธีแบบใส่ถุง
จ้ะ
เอาต่อไปแก้วบัดนี้แก้วเฮากินมานี่แหละนี่
อืม อันนี้มีอันคนเหตุการณ์ตลาดคุณยายแก้วน้ำ
นี่แก้วน้ำที่มาคือไม่กินสวนมาหยังนี่แหละ
เหมือนรีไซเคิลแม่นค่ะ
ก็เลยเกิดความคิด
ค่ะ
เลยเกิดความคิดกันเลยสิเอามาห่อตัดแบบนี้นะคะตัดแก้ว
ตัดแก้วตัดข้างๆ
ตัดเข้าไปหอดกลาง ตัดเข้าไปมันจุดตรงกลาง ตรงกลางแบบนี้
อืมค่ะประมาณนี้
ประมาณนี้พอถ้าประมาณนี้เขาก็หาหน่วยนั่นใดเป็นตะหอเอามาทางนี้เบิ้ง
ไปเบิ่งค่ะ
หน่วยใดเป็นตะหอหน่วยมันมีเม็ดมันมีเม็ดนุ่นๆ
มองนี่บ่ค่ะแม่นี่
ไหน
นี่นี่ได้บ่นี่ใกล้กันนี่ได้ไหม
ใกล้กัน
ใกล้กันตรงนี้ นี่ได้บ่
ได้
จ้ะ
แต่ว่ามันหลายหน่วย ถ้าหลายหน่วยแบบนี้เขาต้องออกเขาต้องเอาเม็ดออก
อืม อืมแม่ต้องเลือกใช่ไหมบ่ค่ะ
แม่นเขาต้องเลือกออก ตัดออกแล้วก็เอาแก้วเฮานี่สวมเข้าไป
อืม
น่ะ สวมเข้าไป
อ๋อต้องคัดลูกที่มันพอห่อก่อนพอเก็บก่อน
แม่นคัดลูกที่มันพอห่อ
เออ สวยด้วยเนาะ ประหยัด รีไซเคิลเนาะค่ะพี่น้อง
เอา
โอ้ย สวยสวย
รีไซเคิลจากของ
ข้อดีของการห่อคือป้องกันหยังคะแม่
หนึ่ง ป้องกันแมลง สอง ป้องกันฝน ป้องกันนก ที่มันสิมากินมาแกะกินนวลข้างในมันน่ะ ฝนนี่สำคัญนี่ อาบลงไปเลยนี่
อ๋อ หน้าฝนเขาก็ได้เก็บอยู่ เก็บหน้าฝนนำ
ถ้าฝนตกมันสิเป็นสนิม ราสนิมนี่ หน่วยมันสิเป็นสีน้ำตาลหมด
อ๋อ
เอาผิวมันบ่ได้ ขายบ่ได้
มันก็สิบ่น่ากินเนาะสำหรับคนซื้อ
แม่น
ปลอดสารพิษจริงแต่ว่าคนจะไม่กิน
ใช่ใช่ ดูแล้วมันไม่สวย แต่ข้างในมันก็ไม่เสียหรอก แต่ว่าผิวมันไม่สวยก็คือไม่หิวเลย ไม่อยากกิน
แม่นแม่น
มันไม่น่ากินอ่ะ พูดง่ายๆ
เอาคุณแม่เว้าอันเรื่องหยังก่อน สะปลูกมะขามเทศนี่ได้รายได้เป็นจังใดเว้า แม่โบต้าเว้าบ่เป็นนะ เอาสาระต้องไปเบิ่งช่องบ่าวทงเด้อพี่น้อง <laughs> กับเจ้าของบ้าน
ถ้าขายโลแบบนี้ ค่ะ เดือนมกราเนาะ
ค่ะ
มกรา กุมภา มกรา กุมภา มีนา 3 เดือน โลละ 80 บาท
ถุงบักใหญ่หนึ่ง
นี่โลหนึ่งค่ะ
ถุงบักใหญ่ แซ่บหวานมันบ่มีฝาด แซ่บดี แม่โบต้าซิมแล้ว
เดือนนี้บ่ทันนี่เมื่อเดือนนี่ยาย นี่เมื่อเดือนมกรานี่ยายขายได้เกือบ 20,000 ได้ก็ได้มื้อละ 20 โล มื้อละ 10 กว่าโล มื้อนี้ได้ 28 โล
รายได้ไม่แน่นอน
คือไม่แน่นอนแต่ละวัน เพราะว่าเราเก็บน้อย เก็บ 3 วัน เก็บ 2 วัน เก็บ 5 วัน มันจะไม่เหมือนกัน จำนวน
มีเงินเดือนประจำแล้ว อันนี้คือรายได้เสริม
อันนี้คือรายได้เสริม
รายได้เสริมเดือนละจักบาท
พอได้ซื้อกับข้าว
20,000
คำนวณเอาค่ะ คำนวณเอา มื้อนี้ล่ะ บัดนี้ขายกิ่งตอน เพราะแต่เดือนมีนาตอน
ค่ะ
พอแต่เริ่มเก็บหมดแล้วก็ตอน กิ่งละ 30 บาท ยายสิตอนไว้ 2,000 กิ่ง อย่างหน่อย 2,000 กิ่ง
2,000 คูณ 30
บ่มีขาย
สะออน
บ่มีขาย
สะออนคักเนาะพี่น้อง รายได้เสริมเด้อนี่ รายได้เสริมของเกษตรกรเนาะ
แบ่งคนสวนนำ แบ่งการตลาดเนี่ย
การตลาดเบิ่งพี่น้อง เราเบิ่ง เราเบิ่ง
การตลาด
เบิ่งหน้าคนนั่น การตลาดอยู่เฮ็ดสวน มีแต่ผู้งามๆ สวัสดีค่ะ มีแต่ผู้งามๆ แหม
ผู้งาม
การตลาดก็มีแต่ผู้งาม เจ้าของสวนก็ผู้งาม เราเบิ่งหน้าปุยลุยปีลี เกษตรกรว่าแม่นสิหน้าดำปื้อๆ แล้วนี่
<laughs> คือเฮาก็เฮ็ดเวลาที่ค่ำแน่ แดด
บ่ได้เฮ็ด บ่แม่น บ่คือไปรับจ้างเพิ่นเนาะค่ะ ไปรับจ้างแดดปานใดก็ต้องเฮ็ด
ต้นมะขามเทศมันก็บ่ได้แดดจัดแม่นบ่ เฮาอยู่ใต้ร่ม
แม่น
เฮาอยู่ใต้ร่ม
อยู่กับธรรมชาติ ทำให้คนสดใสเนาะ
ปีนี้สิเอากิ่งตอนสิให้มันได้ 100,000
เพิ่นน่ะ สะคักเนาะ
เอานี่คุณยายเฮ็ดขอลาไปก่อน
เนาะค่ะ เนาะค่ะ
แนวสิถามไป
5 นาที ขอบคุณอันฝาก
100,000
ฝากอันเพจของแม่ก็ได้ค่ะ ช่องของแม่เนาะ
จ้า
แม่คนดัง คนดังเมืองพยัคฆ์เด้อนี่ แม่โบต้าสินำมาตั้ง 3 ปี
จ้า
บ่าวทงสิพามาบ่ได้มา จักจะฝากเพจแม่ค่ะ แล้วก็
จ้า
สิจบคลิปเลย
จ้า ค่ะ ขอลาไปก่อนค่ะ
ฝากเพจแม่ไหม ฝากเพจแม่ไหม ช่องแม่ช่อง
อ๋อ ให้ ฝาก
ค่ะ
อ๋อ ฝากเพจช่องคุณยายถาพาลุยสวนนี่เด้อค่ะเด้อ
ติดตามเพื่อผู้
แม่น ติดตาม กดติดตาม
ค่ะ
ก็พิมพ์ว่าคุณยายถาพาลุยสวนหรือถ้าจะมาสวนมะขามเทศก็บอกว่า
ค่ะ
สวนคุณยายถาพาลุยสวน มันจะมี Google Map พามา
ค่ะ เผื่อใครสนใจต้นพันธุ์เบอร์โทรก็ได้ค่ะ
สนใจต้นพันธุ์กิ่งพันธุ์กะเบอร์โทร 0885156318
ค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณแม่
ฮอดเลยค่ะ
ขอบคุณคุณแม่คนสวย เพิ่นน่ะ 24 ชั่วโมง เงินเข้าตลอด 24 ชั่วโมง
ค่ะ
เฮ็ดอันอาชีพนี่อันรายได้ 24 ชั่วโมงนะคะแม่
แม่น แม่น
จ้ะ ขอบคุณแม่หลาย ๆ ที่มาให้ความรู้นะ
จ้า
ช่องน้อย ๆ แม่โบต้า ขอบคุณค่ะ ขอบคุณพี่น้องทุกคนเด้อ กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ รถจอดเต็มก็เลยถ่ายนี่จักหน่อย กดแชร์ กดไลค์ กดซับสไครบ์ หรือว่าสนใจก็ติดต่อมาตามเบอร์ที่แม่บอกนะคะ ขอบคุณทุกคนเด้อ ขอบคุณที่ติดตามช่องแม่โบต้าธันวา ขอบคุณนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ค่ะ
อ้วนนั่นละ ที่คุณยายถ่ายอยู่ประจำ
ครับผม
เฮ็ดคลิปให้เบิ่ง ก็มีแฟนเล่ามาเป็นการตลาด <laughs> แฟนเล่าเป็นการตลาด ตัดแล้วก็เอาไปขาย
เอา ผมถามแน่บัดนี้ มะขามเทศอยู่นี่มีทั้งหมดจักต้นครับ
มีทั้งหมด 80 ต้นแต่บ่ได้ถึง
80 ต้น
1 ไร่ แต่ว่าในระยะพื้นที่ 1 ไร่
ในพื้นที่ 1 ไร่
มันเป็นสระ มันเป็นสระ
ครับผม
มันเป็นสระด้านหลัง ก็เลยลงได้แค่นั้น
ลงได้แค่นั้น
แม่น
ระยะปลูกนี่ครับ กว้างคูณยาว
4 คูณ 4
4 คูณ 4
แม่น
อันนี้ปลูกมาได้จักปีแล้วครับ
ปลูกมาเข้าปีที่ 4
เข้าปีที่ 4
แม่น ปลูก 3 ปีเข้าปีที่ 4 ผลผลิตปีที่ 4
เข้าปีที่ 4 เห็นบ่
แม่น บ่อยาก ว่ามันบ่สุก
แม่น
อันนี้คือรวมกันแล้วมันก็เลย
อันนี้โลนึงบ่ครับเนี่ย
โลหนึ่ง โลหนึ่ง 80 บาทค่ะ หน้าสวน
80 บาทหน้าสวน
หน้าสวนเลยค่ะ
โอ้ เบิ่งครับพี่น้อง สดๆ หน้าสวนเลยครับพี่น้อง มื้อหนึ่งประมาณจัก
มื้อนี้เก็บได้เท่าไหร่คุณยาย 28 28 คูณ 80
เอาเกิดพ่อแม่พี่น้องเพิ่นสนใจกิ่งพันธุ์นะครับ
โทรได้ สั่งได้ เอาคุณยาย เบอร์โทรครับ เบอร์โทรคุณยาย 0885156318 แต่คนสวนกะลำดวน
065-846-2740
คือคนสวนคือตาอ้วนเด้อค่ะเด้อ อ้วน
ผู้ใด
ปีหนึ่ง 8-9 เดือน
9 เดือน
ออกดอก
ครับผม
ออกดอกก็สิเก็บมกรา
เก็บมกรา
ปีเดียวเด้อ
ครับผม
ปีเดียวสิกินเลย
ตลาดดี ไปได้
ตลาดดีไปได้
ว่าแต่เฮ็ดได้เห็นบ่ บ่พอขาย
เออ
ฟังเอาเด้อ
หนูจะเอาไปพากย์เอา หนูสิพากย์ใส่เอา เว้าใส่เอา เอ้ย สะออน แต่มันจะโดนลิขสิทธิ์ขนม นี่สะออน
ตลอดกาล
อันนี้คือพันธุ์สีชมพูป่ะคะ อ๋อ พันธุ์สีชมพูกับพันธุ์หยังก่อค่ะ
พันธุ์เป็นโนนไทย
มีสองสายพันธุ์เนาะพี่น้อง
เสริมรายได้หลักครับ
พันธุ์สีชมพูกับพันธุ์เพชรโนนไทย ถุงห่อเด้อนี่
แม่น ถุงห่อ
มีถุงอัน
หลายอย่าง
อ๋อ แม่นๆ อันนี้พอกินแล้ว
ถุงนี่คือถุงเก็บแล้ว มันขยะเด้ ผมจะเตรียมมาให้เดี๋ยว
ค่ะ จ้ะ โอ้ สวยมาก ว้าว อันนี้พอกินแล้วพี่น้อง
สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับผม เคยเห็นแต่ในคลิปยายถาครับ ตอนนี้มาเห็นโอ้ เป็นตัวจริงแล้วครับ
ครับผม
วันนี้บ่าวทงสิมาขอสอบถาม มาขอความรู้นะครับ ในการปลูกมะขามเทศขามแก่เขาเลยครับเนาะ
ตอบได้หมด
เออ ครับ ถามมาเลย อยู่นี่ปลูกจักสายพันธุ์ครับ
สองสายพันธุ์ครับ สีชมพู สีชมพูก็มีอยู่ 10 ต้น
ครับ
แล้วก็หมู่นี่ก็เป็นโนนไทยเนี่ย
เป็นโนนไทย
โนนไทยเป็น 70 ต้น
สะออนพี่น้อง ดกมากๆ เป็นถุงห่อกันแมงกันนี่นะคะ ปลอดสารพิษ ของคุณครูถา อยู่อำเภอพยัคฆ์ เบิ่งช่อใหญ่แฮงๆ เบิ่งช่อ
สีชมพูนี่
ช่องาม
ๆ เริ่มสุกเป็นเนื้อสีชมพู
สวยมาก
ชัดๆ มันจะเป็นสีแดง
ครับผม
ทั้งเปลือกทั้งเนื้อมัน
มันสิชวนให้กินก่อนบ่
แม่น สีสันบ่เห็นต้องอยาก
ครับ
สีมันดี
ดกมากพี่น้อง
แต่เพชรโนนไทยเด้บัดนี้
โนนไทยมันสิเปลือก แต่ว่าเนื้อมันสุก แต่ว่าเนื้อมันขาวคือเก่า
ดกมาก
เปลือกมันแดง แต่ว่าเนื้อมันขาว
ถุงห่อ หน่วยอันพอมีเนื้อเพิ่นก็สิเริ่มห่อ บ่ให้แมงให้นกไปกินนะคะพี่น้อง น่ากินมากๆ เลย
สมบูรณ์มันก็ใหญ่เท่าๆ กัน สมบูรณ์ก็เท่าๆ กัน ถ้าพันธุ์นี้สมบูรณ์มันก็ความก็ใหญ่ ถ้าพันธุ์บ่สมบูรณ์มันก็ความก็น้อย คือคน
ค่ะ ขอบคุณ กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ สู่ดูสวนคุณครูถา คุณยายถา ดกมากๆ พี่น้อง กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ด้วยนะคะ เดี๋ยวแม่โบตาเสร็จบรรยากาศให้เบิ่ง
น้ำนี่
น้ำธรรมชาติ
สวยมาก
สายยางครับ มาสองอย่าง
สายพีอีดีบ่ครับเนี่ย
ดกมาก
เป็นน้ำหยดมันบ่ แล้วการให้น้ำเอาให้จังได๋ครับ
ให้